สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สมาชิกที่รักทุกท่านนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึก ONE ลุมพินี EP ที่ 111 นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ จัดการแข่งขันที่สนามมวยลุมพินีนะคะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางเพจ ONE ลุมพินี และถ่ายทอดสดทางทีวีสีช่อง 7 เริ่มตั้งแต่เวลา 20:30 น.เป็นต้นไปนะคะ มวยจัดการแข่งขันทั้งหมด 12 คู่ค่ะ แต่วันนี้ดิฉันจะหยิบยกเอาคู่มวยที่โดดเด่นน่าเล่นน่าลุ้น และถ่ายทอดสดทางทีวีสีช่อง 7 มาฝากสมาชิก FC จำนวน 5 คู่นะคะ นั่นก็คือคู่ที่ 8 คู่ที่ 9 คู่ที่ 10 คู่ที่ 11 และคู่ที่ 12 ค่ะ นอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด VIP ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะ เพียง add ไลน์เข้าไปที่ @mm98 ค่ะ ย้ำนะคะ @mm98 ค่ะ เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆ ทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ และต้องขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะ ว่าอันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้าค่ะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่านักชกคู่มวย 5 คู่ในวันนี้ที่จะนำมาฝากสมาชิก FC ทุกท่านกัน มีใครชกกับใครบ้างนะคะ เราไปเริ่มกันที่มวยคู่ที่ 8 ของรายการเลยนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ กอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างนะคะ นักชกวัย 23 ปีค่ะ สูง 173 เซนติเมตรจากค่ายมวยสอยิ่งเจริญการช่างนะคะ สถิติใน ONE ลุมพินีค่ะ ชก 1 ครั้งชนะ 1 นะคะ โดยชนะน็อกยก 2 สุไลมานลูกสวนในศึก ONE ลุมพินี EP ที่ 76 ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ เจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกรียงไกรค่ะ นักชกวัย 22 ปีนะคะ สูง 173 เซนติเมตรค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติก้องเกรียงไกรมวยไทยยิมนะคะ เปิดตัวไฟแรกในศึก ONE ลุมพินีนะคะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 8 กันนะคะ มวยคู่นี้จะชกกันในกติกามวยไทยรุ่น 136 ปอนด์นะคะ กอไผ่ค่ะเจ้ากอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างเนี่ยเป็นมวยที่เชิงไม่สน เปิดเกมชนลูกเดียวเลยนะคะ เปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดบู๊ดุดัน เปิดตัวไฟแรกในเวทีแห่งนี้ไว้อย่างสุดหรูเลยนะคะ ด้วยการเอาชนะน็อกเจ้าสุไลมาน ในขณะที่คู่ชกในวันนี้ก็คือเจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกรียงไกรนะคะ ตัวนี้นักชกคนนี้ก็ขึ้นมาจากศึก ลุมพินี World Championship ซุปเปอร์แชมป์ก็ในรูปแบบ 3 ยกนั่นแหละค่ะ เป็นนักชกฟอร์มสดนะคะ3ไฟต์หลังชนะรวดเลยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ขึ้นมาเทียบชั้นได้ขึ้นมา ชกในเวทีแห่งนี้ก็คือศึก ONE ลุมพินีนะคะเทียบชั้นมวยคู่นี้นะคะ การผ่านเบอร์มวยประสบการณ์มวยหนักแรงอยู่ที่เจ้ากอไผ่ค่ะ ในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่ 8 ของรายการค่ะ กอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างนะคะจะชนะเจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกรียงไกรค่ะ ไปต่อกันที่คู่ที่ 9 ของรายการค่ะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ วัชรพลสิงห์มาวินนะคะ นักชกวัย 22 ปีค่ะ สูง 180 เซนติเมตรจากค่ายมวยสิงห์มาวินนะคะ สถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินีชกไว้ 5 ไฟต์ชนะ 2 แพ้ 3 นะคะ 3 ไฟต์หลังแพ้คะแนนอัสลามจอนออดิคอฟที่ ONE ลุมพินี EP ที่ 54 ค่ะ แพ้คะแนนสันเพชรสอสละชีพที่ศึก ONE ลุมพินี EP ที่ 73 นะคะ ล่าสุดค่ะ แพ้น็อกยก 1 สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังที่ศึก ONE ลุมพินี EP ที่ 87 มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ เพชรพญาไทแสงมรกตค่ะ นักชกวัย 22 ปีสูง 174 เซนติเมตรนะคะจากค่ายมวยแสงมรกตค่ะ เปิดตัวไฟแรกในศึก ONE ลุมพินีแห่งนี้นะคะ แต่ฟอร์มล่าสุดในรูปแบบ 5 ยกที่ต่อยไว้ 2 ไฟล่าสุดนะคะมีชนะคะแนนลูกนิมิตสิงห์คลองศรีแล้วก็ชนะคะแนนเทียนชัยเอกเมืองนนท์ค่ะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 9 กันนะคะ มวยคู่นี้จะชกกันในกติกามวยไทยรุ่น 130 ปอนด์ค่ะ วัชรพลสิงห์มาวินค่ะ มวยสูงยาวเข่าแหลมเตะขาต่อยหมัดเหลี่ยมเข่าหักแทงดี เจนเวทีแห่งนี้นะคะ แต่ฟอร์มช่วงหลังโรยลงไปแพ้ติดติดกัน 3 ไฟรวดเลยนะคะ วันนี้มาต้อนรับน้องใหม่ จากศึกมวยดีวิถีไทยของท่านสจวิชิตเมือง8ริ้วนะคะนั่นก็คือเจ้าเพชรพญาไทแสงมรกตซึ่ง เป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีมีลูกเตะก้านคออันตรายนะคะ มวยคู่นี้นะคะวัชรพลนะคะแม้จะผ่านสังเวียนแห่งนี้ก็คือศึกวันลุมพินีมากกว่า แต่อาวุธก็ยังไม่หนักไม่คมพอ เพชรพญาไทแม้วันนี้มาเปิดตัวไฟแรกนะคะ ขึ้นอยู่ที่ว่าจะตื่นเวทีหรือไม่ หรือไม่ก็จะกล้าออกหรือเปล่านะคะ ถ้ามองว่าอาวุธมวยเนี่ยมองที่อาวุธมวยความหนักแรง ถ้าทางฝั่งของเจ้าเพชรพญาไทไม่ตื่นเวทีนะคะกล้าแลกกล้าลุยกล้าออก มองว่าอาวุธหนักแรงคมกว่าทุกลูกนะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่า มวยคู่ที่ 9 ของรายการค่ะ เพชรพญาไทแสงมรกตจะชนะวัชรพลสิงห์มาวินค่ะ ไปต่อกันที่มวยคู่ที่ 10 ของรายการเลยนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ เพชรวิชิตสิงห์มาวินนะคะ นักชกวัย 23 ปีค่ะ สูง 175 เซนติเมตรนะคะ จากค่ายมวยสิงห์มาวินค่ะ สถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินีนะคะ ชก 8 ไฟต์ชนะ 4 แพ้ 4 ค่ะ 3 ไฟต์หลังแพ้คะแนนบัวเขียวปอเป่าอินที่ ONE ลุมพินี EP 83 แพ้คะแนนซ่อนรักแฟร์เทคที่ ONE ลุมพินี EP 91 ล่าสุดชนะคะแนนหยกสิทธิ์ซอรถที่ ONE ลุมพินี EP ที่ 101 ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ ซ่อนรักแฟร์เทคค่ะ นักชกวัย 28 ปีสูง 170 เซนติเมตรจากเมียนมาซ้อมอยู่แฟร์เทคนะคะนัก สถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินี 11 ไฟต์ชนะ 6 แพ้ 5 นะคะ 3 ไฟต์หลังค่ะ ชนะคะแนนเพชรวิชิตสิงห์มาวินที่ ONE ลุมพินี EP ที่ 91 ค่ะ ชนะคะแนนโจอาคิมอูรากีที่ ONE ลุมพินี EP ที่ 98 ค่ะ ล่าสุดแพ้คะแนนขุนพลน้อยสอสมหมายไม่เอกฉันท์นะคะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 10 กันนะคะ มวยคู่นี้จะชกกันในกติกามวยไทยรุ่น 137 ปอนด์ค่ะ เพชรวิชิต มวยฝีมือ มวยขวาเตะหนักต่อยแรง เคยแพ้มานะคะ ในขณะที่คู่ชกในวันนี้ก็คือซ่อนรักแฟร์เทคมวยฟอร์มสดใสชนะมา 5 ไฟต์ติด เพิ่งมาพลาดในไฟต์ล่าสุดนะคะที่มาแพ้ให้กับเจ้าขุนพลน้อยสอสมหมาย และเป็นการพลาดโอกาสลุ้นสัญญา ONE ใหญ่ด้วยเลยนะคะวันนี้มาเจอคู่ปรับเก่าอย่างเจ้าเพชรวิชิตสิงห์มาวินที่ไม่หนักแรงเท่ากับขุนพลน้อยนะคะก็เลยเป็นโอกาสให้ซ่อนรักได้ย้ำชัยอีกครั้งแน่ในไฟต์นี้นะคะ ในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่ 10 ของรายการค่ะ ซ่อนรักแฟร์เทคนะคะจะชนะเพชรวิชิตสิงห์มาวินค่ะ ก็ผ่านไป 3 คู่แล้วนะคะสำหรับทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 ค่ะ ย้ำ @mm98 นะคะเพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิก เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆ ทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ไปพร้อมๆกันนั่นเอง ไปต่อกันที่มวยคู่ที่ 11 ของรายการเลยนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ พึ่งหลวงบ้านแรมบ้านะคะ นักชกวัย 25 ปีสูง 169 เซนติเมตรจากค่ายมวยบ้านแรมบ้าค่ะ สถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินี 11 ไฟต์ชนะ 7 แพ้ 4 นะคะ 3 ไฟต์หลังแพ้น็อกยก 3 ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะที่ ONE ลุมพินี EP ที่ 85 แพ้น็อกยก 2 อาคีฟกูลูซาด้าในศึก ONE ลุมพินี EP ที่ 94 ค่ะ และล่าสุดแพ้น็อกยก 2 นักรบแฟร์เทคที่ ONE ลุมพินี EP ที่ 101 นะคะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินค่ะ ป้อมเพชรพานทองยิมนะคะ นักชกวัย 26 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะคะ จาก PK แสนชัยมวยไทยค่ะ สถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินีนะคะ 7 ไฟต์ชนะ 4 แพ้ 3 ค่ะ ชนะคะแนนสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งที่ ONE ลุมพินี EP ที่ 54 ชนะน็อกยก 1 สุริยันขออภัยค่ะ แพ้น็อกยก 1 สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งที่ ONE ลุมพินี EP ที่ 68 และล่าสุดแพ้คะแนนอัสลามจอนออดิคอปที่ ONE ลุมพินี EP ที่ 88 ค่ะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 11 กันนะคะ มวยคู่นี้จะชกกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทค่ะ ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้านะคะ มวยจังหวะฝีมือเตะต่อยหมัดศอกรุนแรงมีลุ้นตลอด ฟอร์มตกไป 3 ไฟหลังพ่ายรวดเลยนะคะ ในขณะที่คู่ชกในวันนี้คือเจ้าป้อมเพชรพานทองยิมนะคะ เป็นมวยครบเครื่องหนักแรงทุกลูกการผ่านตัวมวยเบอร์มวยในเวทีแห่งนี้มองว่าไม่ธรรมดานะคะ เคยผลัดแพ้ผลัดชนะกับสุริยันเล็กมาด้วยนะคะ เทียบชั้นมวย ผึ้งหลวงนะคะเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงก็จริงนะคะถ้าต่อยโดนนะคู่ชกก็มีสิทธิ์ร่วงนะคะแต่ในทางกลับกันผึ้งหลวงเป็นมวยที่โดนไม่ได้เลยนะคะแต่พอโดนคู่ชกต่อยบ้างโดนหมัดเข้าไปบ้างนี่ก็พร้อมจะร่วงได้ทันทีเหมือนกันนะคะ ก็เลยในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่ 11 ของรายการค่ะ ป้อมเพชรพานทองยิมนะคะจะชนะผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าค่ะ ไปปิดท้ายรายการกันที่มวยคู่ที่ 12 ของรายการนะคะซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนั่นเอง เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ เพชรสุขุมวิทบอยบางนานะคะนักชกวัย 26 ปีสูง 170 เซนติเมตรซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะคะสถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินี 7 ไฟต์ชนะ 3 แพ้ 4 ค่ะ 3 ไฟต์หลังแพ้คะแนนเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี ที่ ONE ลุมพินี EP ที่ 46 ค่ะ แพ้คะแนนก้องศึกแฟร์เทคที่ ONE ลุมพินี EP ที่ 53 นะคะ ล่าสุดแพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะซินวิโอวีเตสค่ะ นักชกวัย 31 ปีนะคะ สูง 171 เซนติเมตรจากทีม MFC น้อยสิทธิยอดธงนะคะ 7 ไฟต์บนเส้นทาง ONE ลุมพินีชนะ 2 แพ้ 5 ค่ะ 3 ไฟต์หลังนะคะ แพ้คะแนนคิมุระอายุมุที่ ONE ลุมพินี EP 63 แพ้คะแนนพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ที่ ONE ลุมพินี EP 83 ล่าสุดชนะน็อกยก 2 โทโมกิซาโตะ ONE ลุมพินี EP ที่ 106 ค่ะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 12 ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนั่นเองนะคะ มวยคู่นี้จะชกกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทค่ะ เพชรสุขุมวิทบอยบางนา มวยขวาเปิดเกมเดินคว้าคอรัดในเหนียวหมัดแรงกล้าแลกกล้าสวน ช่วงหลังมาฟอร์มโรยฟอร์มตกลงไปนะคะแพ้ติดติดกันมา3ไฟรวดนะคะ แต่แพ้มวยอย่างเจ้าเสือใหญ่เอ่ยก้องศึกเอ่ยพวกนี้นะคะวันนี้มาเจอเจ้าซินวิอูวีเตสนักชกจากโรมาเนียซึ่งฟอร์มการชกไม่สวยหรูนะฮะเพิ่งมาแจ้งเกิดได้ในไฟล่าสุดด้วยการเอาชนะน็อกยก2โทโมกิซาโตะและที่สำคัญนะคะซินวิโอวีเตสเคยพ่ายให้กับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะเคยพ่ายให้กับเสกสรรอขวัญเมืองและเคยพ่ายให้กับก้องไกลสอสมหมายก็มองว่าไม่ธรรมดาเช่นกันนะคะเพชรสุขุมวิทเคยพ่ายมวยพวกมวยฟอร์มสดมาแต่ในขณะเดียวกันที่ซินวิโอวีเตสแพ้มวยจอมเก่ามาก็เลยมองว่าประสบการณ์การผ่านเบอร์มวยการผ่านมวยที่กระดูกดีๆเนี่ยซินวิโอวีเตสวันนี้ผ่านกระดูกดีๆมามากกว่าน่าจะเก็บชัยเหนือเพชรสุขุมวิทได้นะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่12ของรายการค่ะซินวิโอวีเตสนะคะจะชนะเพชรสุขุมวิทบอยบางนาค่ะก็ครบถ้วนสำหรับทัศนวิจารณ์ดีๆ5คู่ในวันนี้นะคะที่นำมาฝากสมาชิก FC กันนะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 ค่ะย้ำนะคะ @mm98 ค่ะเพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์มวยดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะก่อนจากนะคะเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะศึก one ลุมพินี EP ที่111ตอง1เลยนะคะประจำวันศุกร์ที่6มิถุนายนพุทธศักราช2568นะคะคู่ที่8ของรายการค่ะกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างจะชนะเจ้าปืนใหญ่เกียรติก้องเกรียงไกรนะคะคู่ที่9ค่ะเพชรพญาไทแสงมรกตจะชนะวัชรพลสิงห์มาวินนะคะ คู่ที่10ค่ะซ่อนรักแฟร์เทคจะชนะเพชรวิชิตสิงห์มาวินค่ะคู่ที่11นะคะป้อมเพชรพานทองยิมจะชนะพึ่งหลวงบ้านแรมบ้าค่ะและคู่ที่12นะคะซินวิโอวีเตสจะชนะเพชรสุขุมวิทบอยบางนานะคะก็ครบถ้วนกระบวนความแล้วสำหรับวันนี้นะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยสมาชิก FC ไว้ที่ตรงนี้ด้วยเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องสมาชิก FC ทุกท่านนะคะจงประสบแต่ความโชคดีค่ะเข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะคงต้องขอกราบลาสมาชิก FC ที่รักทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ